ก็ซิงเกิลแรกของเอมนะคะ ชื่อเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวนะคะ ก็เป็นซิงเกิลที่พี่แม็กซ์สรันมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ค่ะ
อืมครับผม
ก็จะเป็นเพลงแนว medium นะคะ มีเต้นเต้นตามได้มี groove ค่ะ แล้วก็เนื้อเพลงก็จะเป็นแนวใสๆหวานๆ แต่ว่าก็มีความเปรี้ยวอยู่ในนั้นค่ะ เหมือนเราก็คุยกับเหมือนเราเจอคนคนนึง เราชอบเขาเขาชอบเราแต่เราก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ใจเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีความซ่าอยู่นั้นนิดหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนอยู่ในบ้านพี่แม็กก็เข้าไปในบ้านแล้วก็เราก็คุยกันตลอดว่าเราเป็นคนยังไงบุคลิกยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพี่แม็กก็พยายามเอาบุคลิกของเราไปใส่ในเพลงให้มากที่สุดค่ะ
อืม
ก็ส่วนเรื่องร้องก็ยากพอสมควรเพราะว่ามันจะต้องเป็น groove อาร์ แอนด์ บี อะค่ะ มันก็จะมีจังหวะของมัน แล้วก็ส่วนท่อนแรปเอ็มก็มีโอกาสได้แต่งเนื้อแรปภาษาอังกฤษเอง ก็เลยมันก็เลยเหมือนกับว่าเอาตัวเองออกมาได้มากขึ้น เพราะว่าเรามีส่วนในการแต่งเนื้อด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างค่ะ เอ็ม วี วันนี้เห็นมีเพื่อนๆมาร่วมเล่นด้วย
ดีใจมากเพราะว่าเป็น เอ็ม วี ที่ไม่เหงาค่ะ คือเพื่อนๆก็มากันแต่เช้า แล้วก็เป็นกำลังใจให้เอ็มตั้งแต่ตอนเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะมีฉากต่อไปเข้ากับเพื่อนๆทั้งทั้งรุ่นทั้ง สิบสอง คนเล่นด้วยกันค่ะ
ครับผมต้องถามถึงความรู้สึกหน่อยครับซิงเกิลแรกของเราหลังจากลงจากเวทีเป็นไงบ้างครับ
ก็จะบอกว่าตื่นเต้นดีใจมากเพราะเหมือนมันเป็นความฝันของเราอะค่ะ หลังจากที่เราออกจากบ้าน เอ เอฟ มันก็เหมือนเป็นความฝันที่ยังค้างอยู่แล้วเราก็อยากทำให้สำเร็จ ก็รู้สึกว่าดีใจค่ะที่เพลงแรกที่เป็นเพลงเปิดใจไม่เปิดตัว แล้วก็ตรงกับบุคลิก แล้วก็เป็นแนวดนตรีที่เราชอบพอดี
ครับในเรื่องของเนื้อร้องมีส่วนร่วมอะไรเยอะไหมครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นส่วนท่อนแรปจะเป็นที่เอ็มเขียนเองภาษาอังกฤษ แล้วก็ด้วยเนื้อร้องทุกอย่างมันก็เหมือนเป็นคำพูดของเรามากกว่า เหมือนพี่แม็กเขาก็ดึง character ในบ้านของเราออกมาให้มากที่สุดเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าเพลงนี้มันลงตัวกับเรามากค่ะ
ต้องถามถึงความยากง่ายของซิงเกิลนี้ยากมากไหมครับ
ก็จริงๆกว่าจะมาเป็นเพลงนี้ก็เปลี่ยนมาหลายมาหลายครั้งเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนทุกคนอยากให้ออกมาดีที่สุดอะค่ะ ก็ถามว่ายากไหมตอนอัดก็ก็ยากแต่ว่าได้พี่แนนวัทยามาเป็นมาช่วยกำกับให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ท่อนพวก improvise ก็ได้พี่แนนช่วยค่ะ
อืม
คาดหวังกับการซิงเกิลนี้ยังไงบ้าง
ก็ที่จริงก็คาดหวังนะคะ เพราะเหมือนบอกว่ามันเป็นตัวเราด้วย แล้วก็เป็นแนวเพลงที่เราชอบ เนื้อหาเราก็เป็นคนช่วยแต่งนะคะ ก็อยากให้แฟนๆชอบแล้วก็ติดตามค่ะ
ครับผมตอนนี้ซิงเกิลปล่อยมา
ซิงเกิลน่าจะปล่อยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ละค่ะ
อืมครับผม
แล้วก็ถ้าอยากดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้ที่ทาง true music dot com ค่ะ ส่วน เอ็ม วี ก็รอประมาณเดือนพฤศจิกน่าจะต้นพฤศจิกพฤศจิกายนค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะงานนอกจากงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยเออออกจากบ้านมาแล้ว
ก็มีขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ เรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกเรามีซีรีส์ที่ สิบสอง คนจะร่วมเล่น ฉะนั้นพวกเราก็มีทั้งเรียน acting เรียนเรียนการแสดงเกือบทุกแบบเอ่อค่อนข้างจะยุ่งค่ะช่วงนี้ แล้วก็เตรียมถ่ายซีรีส์ด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างครับซีรีส์ครั้งนี้เตรียมตัวกันเยอะไหม
โอ้ยจะบอกว่าเอ็มอ่านบทแล้ววันนั้นได้ไปเจอคุณครูที่สอน acting ก็สนุกมาก แต่ว่ามันจะมีความยากของมัน เพราะว่ามันเหมือนเอาบุคลิกของเราแต่มาทำให้มันชัดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องพยายามเล่นให้มันใหญ่ขึ้น
พอเริ่มเรียน acting แล้วตอนนี้รู้สึกว่าการแสดงละครกับนักร้องแตกต่างกันเยอะไหมหรือว่าชอบแบบไหนมากกว่าครับ
ตั้งแต่ในบ้านแล้วค่ะ ก็รู้ตัวว่าตัวเองเริ่มชอบการแสดง แต่ว่าเหมือนจุดมุ่งหมายของเอ็มตอนนี้ก็คืออยากทำซิงเกิลนี้ให้ดี เพราะว่าตัวเองก็ฝันอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กๆเนี้ยค่ะ
อืม
ก็แต่ก็รักการแสดงนะคะ ยิ่งบทแบบนี้มันเหมือนเรามาเล่นกับเพื่อนๆ เหมือนเราอยู่ในบ้านเล่นกันอีกทีนึงแต่แค่มีบทให้อะค่ะ
แสดงว่าในอนาคตถ้าเกิดมีงานละครเข้ามาเราก็คงไม่ปฏิเสธ
คงไม่ปฏิเสธค่ะ ชอบเหมือนกันว่าเพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราเป็นคนอื่นบางทีมันก็สนุกเหมือนกัน แต่อย่างนักร้องเงี้ยที่เราชอบเพราะว่ามันได้เป็นตัวเองตลอดเวลา
อืมครับผม
ค่ะ
เกมฝากผลงานอีกรอบนึงละกันเนาะ
อ่าครับผม
ค่ะ ก็อยากจะฝากซิงเกิลของเอ็มนะคะ ชื่อเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวนะคะ ปล่อยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้เลยเนาะทาง true music dot com ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามทั้ง สิบสอง เพลงเลยนะ จาก สิบสอง นักล่าฝันนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ